สวัสดีค่ะ ลองทำดู ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องสภาพอากาศ เรื่องการเมือง หรือแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจ ล้วนส่งผลให้ร่างกายเผชิญกับภาวะเครียดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งนับวันความเครียดก็ยิ่งสะสมมากขึ้น ทำให้ร่างกายมีอาการผิดปกติอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วันนี้เราจึงนำ5สัญญาณเตือนที่บอกว่าร่างกายกำลังอยู่ในภาวะเครียดมากเกินไป มาแชร์ให้ได้ทราบ เพื่อที่สาวๆ จะสามารถรับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้ทันเวลากันนะคะ 1. คันตามผิวหนัง อาการคันที่เกิดจากการที่ร่างกายเผชิญกับภาวะเครียดมากเกินไป จัดเป็นโรคคันเรื้อรังที่ไม่มีผื่นขึ้นตามผิวหนัง สร้างความรำคาญได้เสมอ อีกทั้งยังสามารถพัฒนาไปเป็นโรคผิวหนังอักเสบ และโรคสะเก็ดเงินได้สูงมาก 2. มีอาการเมื่อยกราม อาการเมื่อยกรามมักเกิดจากการที่เรากัดฟันในช่วงที่กำลังนอนหลับอย่างไม่รู้ตัว ตื่นขึ้นมารู้สึกเมื่อยกรามทันที แต่ทราบหรือไม่ว่าอาการดังกล่าวยังถือเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือน บอกให้รู้ว่าร่างกายกำลังเผชิญกับภาวะเครียดมากจนเกินไปอีกด้วย อีกทั้งความเครียดยังส่งผลให้อาการเมื่อยกรามหนักขึ้นกว่าปกติ จึงแนะนำให้พบทันตแพทย์เพื่อสอบถาม ถึงอาการและวิธีการรักษาต่อไป 3. เลือดออกตามไรฟัน เมื่อร่างกายเผชิญกับภาวะเครียดมากจนเกินไป จะส่งผลต่อสุขภาพเหงือกได้มากกว่าคนที่ไม่มีภาวะเครียด หรือเผชิญกับความเครียดน้อยกว่า เนื่องจากคอร์ติซอลในร่างกายของผู้ที่มีความเครียด มักจะพุ่งสูงจนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้แบคทีเรียเข้ามาในบริเวณช่องปากได้ง่ายกว่าเดิม 4. ปวดประจำเดือนมากกว่าปกติ โดยปกติแล้ว สาวๆมักมีอาการปวดท้องในช่วงที่มีประจำเดือน แต่หากร่างกายเผชิญกับภาวะเครียดที่มากจนเกินไปในช่วงที่มีประจำเดือน ก็จะส่งผลให้ปวดท้องประจำเดือนมากถึง2เท่าจากปกติ เป็นเพราะความเครียดมีผลต่อการทำให้ฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลนั่นเอง 5. เป็นโรคภูมิแพ้หนัก อย่างที่เราทราบกันดีว่า ความเครียดทำให้ฮอร์โมนในร่างกายไม่มีความสมดุล และยังเป็นตัวการของโรคต่างๆอีกมากมาย เพราะฮอร์โมนความเครียดมีส่วนไปกระตุ้นการผลิตโปรตีน IgE ที่มีผลต่อการทำให้เกิดปฏิกิริยาแพ้ ดังนั้นผู้ที่มีโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้จึงต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่มากระตุ้นให้เกิดความเครียดให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้โรคภูมิแพ้มีอาการหนักกว่าเดิม หลายคนอาจคิดว่าความเครียดเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ และอาจไม่ได้เป็นตัวการก่อเกิดผลเสียต่อร่างกายมากมายนัก แต่ในความเป็นจริงนั้น ความเครียดมีโอกาสพัฒนาทำให้เกิดโรคต่างๆได้มากมาย เพราะความเครียดเล็กน้อย ย่อมทำให้เกิดภาวะเครียดสะสมได้เสมอ ดังนั้นสาวๆจึงจำเป็นต้องพยายามหลีกเลี่ยง สิ่งที่ทำให้ตัวเองต้องเผชิญกับความเครียดให้ได้มากที่สุด เพื่อห่างไกลจากอาการต่างๆที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนั่นเองค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ต่อไปของเรานะคะ